ธันวานี้จะสอบ TGAT TPAT แล้ว เตรียมตัวทันแน่นะวิ พี่ม หก จะลงสอบ ที แคส หกหก น้องม สี่ ม ห้า รู้ก่อนเตรียมพร้อมก่อน คอร์ส ดิแอ๊คช่วยน้องได้ ติวเข้มพิชิต TGAT TPAT หนึ่ง สามถึงห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น คอร์สเดียวที่ติวสอบ TGAT ครบทั้ง สาม พาร์ท สำหรับน้องที่ใช้ยื่นได้ทุกคณะ TGAT หนึ่ง การสื่อสารภาษาอังกฤษ TGAT สอง การคิดอย่างมีเหตุผล TGAT สาม สมรรถนะการทำงาน ติวอัดแน่น เข้มข้น TPAT หนึ่ง กสพท ความถนัดแพทย์สำหรับน้องที่ใช้ยื่นแพทย์ เภสัช ทันตะ สัตวแพทย์ ต้องใช้ สรุปจุดสำคัญ รู้ทันแนวข้อสอบ เทคนิคเด็ด ครบจบใน สาม วันติว สอนจัดเต็มโดยทีมติวเตอร์ประสบการณ์แน่น เชี่ยวชาญแต่ละ part และดีกรีระดับด็อกเตอร์ วันติว TPAT หนึ่ง ติว สาม ธันวาคม TGAT สอง ถึง สาม ติว สี่ ธันวาคม TGAT หนึ่ง ติว ห้า ธันวาคม น้องสามารถเลือกได้ สี่ แบบ จะมา onsite ขอนแก่นหรือเรียนออนไลน์ที่บ้าน สะดวกแบบไหนเลือกได้เลย พิเศษสุดๆสำหรับคอร์สนี้ ร่วมพูดคุยกันสดๆกับทีมรุ่นพี่ คณะฮิตที่เราฝัน มอขอนแก่น ติวทบทวนย้อนหลังได้ สามสิบ วัน น้องๆที่เข้าร่วมโครงการได้รับกิตติบัตรทุกคน ใส่พอร์ตได้จริง รับจำนวนจำกัดเต็มปิดรับทันที สนใจสมัครสอบถามรายละเอียดได้ที่ ไลน์ The Act เค เค แล้วพบกัน จัดโดยสถาบัน The Act สถาบันที่นักเรียนติดโควต้าและสายแพทย์มากที่สุดในภาคอีสาน พร้อมทีมคณาจารย์เก่งข้อสอบแม่น